คำใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ ขนมจีนค่ะ มาทานตำแตงด้วยกันค่ะ นึกเมนูอาหารไม่ออกก็ฝากท้องกับตำแตงค่ะ ชิมหน่อยนะ นี่เลยตำแตง น่ากินอ่ะ น้ำลายไหล อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว อร่อย เทใส่ถาดเลยค่ะ อร่อยตรงขูดครกนี่แหละค่ะ ทานกับตำแตง อร่อยค่ะ ทานเล่นก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพื่ออรรถรสในการทาน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ โอ้ยทุกคน น่าทานมาก คำใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ ขนมจีนค่ะ โอ้ แดดส่องดีดีตรงนี้ อีกคำไปเลยค่ะ คำใหญ่ๆ ไปเลย แซ่บ